ปีที่แล้วผมตั้งใจว่า ผมจะวิ่งไปอุดรผมใช้วิธีแบบนี้ครับทุกครั้งที่ผมวิ่งด้วยสายพานมันจะมีตัวเลขบอกว่าเราได้ระยะทางเท่าไหร่หรือท่านผู้ชมวิ่งที่ไหนก็กะได้แหละว่ามันกี่กิโล ผมจะจดใส่ปฏิทินไว้
อืม
แล้วผมก็จะบอกตัวเองว่าเฮ้ยเดือนนี้ ผมวิ่งถึงพิษณุโลกแล้วว่ะ
อ๋อเอออันนี้ก็สนุกดีนะฮะ
นึกออกไหม เป้าหมายเราคือดูซิว่าปีหนึ่งเนี่ยเราไปได้ถึงไหนถึงอุดรถึงอุดรคือประมาณเจ็ดร้อยกว่าโลปีที่แล้วผมไปไม่ถึงผมได้ห้าร้อยกว่าโล
โอ้ โอ้อันนี้สนุก
แล้วผมก็จะมาดูแผนที่ว่าห้าร้อยโลอ๋อได้ขอนแก่นเว้ย
อ่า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 
อะไรเงี้ย ลองดูว่าปีหนึ่งคุณผู้ชมวิ่งได้ถึงไหน
ครับผม
อันนี้เป็นเป็นวิธีสร้างเป้าอย่างหนึ่งนะ
โอ้น่าสนุกมาก
ปีที่แล้วผมทำไม่ได้แต่ผมเชื่อว่าปีนี้ผมจะถึงอุดรให้ได้
อืมโอ้ฟังแล้วอยากวัดเส้นรอบโลกเลยครับ
เออคุณคุณอาจจะเป้าใหญ่กว่าใช่
<laughs> เออ
ใช่มีคนทำแบบนั้นมาแล้ว
ครับ
คุณหมออะไรนะคุณหมอเชกใช่ไหม
อืม
ว่ายน้ำรอบโลกไปแล้วอะ
อืม
ว่ายน้ำนั้นหนักกว่าวิ่งอีกนะ
คือสะสมเหรอครับ
สะสมว่ายทุกเช้า
โอ้
ว่ายไปทุกวัน
เออสนุกดีนะฮะเป้าหมายแบบนี้
สมมติวันนี้ว่ายได้สามโลแกแกว่ายมาราธอนเหมือนกันนะ
ครับ
แล้วเก็บไปเรื่อยๆอ่ะ
อืม
มนุษย์ทำได้นะครับ